คนสองก็อยู่ฝั่งยืนก่อนคนสองก็อยู่ฝั่งนู้น เออน้องก็ว่ายง่ายๆสิแต่ว่าว่ายร้อยไปหมด เออแล้วเร่งให้เต็มที่ เฮ้ยเร็วๆหน่อยพวกไม้สองอ่ะ
น้องชายเขาก็เป็นโค้ชด้วยกัน แต่ว่าอีกคนนึงไม่ได้เรื่องหรอกครับ
จะไปแล้วนะ
จะไปแล้วเนี่ย
ไปยืดต่อเลยเร็วโดดเตรียมโดดเตรียมโดด
อ้วน
ไปเล่นให้หมดครับเล่นให้ถึงห้ามผ่อน
ไปดูเร็วกว่านี้อีกนิดนึงเร็ว ตามมาทันแล้ว
ไปวะ
เดี๋ยวนี้
โดดนะโดดนะ
ออกออกออก เร็ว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  ได้ได้ได้ตัวกูแห้งเลยเลยวะ เฮีย เฮียเฮียเฮีย
อย่าผ่อนครับอย่าผ่อนอย่าผ่อน
อันนี้ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปนี่เร็วนี่เร็วนี่ เตะขา เร็ว เร็ว เร็วมึงเหี่ยว เร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว
เอาเลยครับ
เร็ว
ไม่ต้องหายใจเอาเลย
เดี๋ยว โอ้แบ่งคลิปพี่ไม่ได้ไม่ได้ วายเร็วพูด
โอ้โห เร็ว เร็ว ไอ้เกียว ไป เร็วดิ ลุก เดี๋ยวถามคนนี้คิว ถามดีแล้ว เร็วนิดนึง เร็ว คิวคิว คิวเร็ว
ต้นหอมดีมากต้นหอม ว่าดีมากว่าดีมาก เฮ้ยจะไปบังกล้องเขาทำไมแล้ว
เยี่ยจริง
ดีมากอย่าหมดอย่าหมดอย่าหมด หมด
ไป เดี๋ยวกลับไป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 
ดีมากไปเร็ว ไปเร็วอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด ไปเร็ว ไปเร็ว ตัวหนอนไป ตัวหนอนไป
คิว
ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่
เร็ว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  ไอ้บัวให้เต็มที่นะเว้ย
ไอ้บวย
ลูก
เท่าก่อนให้เท่ากันบ้านคูณห้าเลย
มึง มึงไม่ได้มึงทำกันบ้านร้อยข้อ
เฮ้ยไม่ทำการบ้านตอนเช้าสัก
รับพันพ่อป่ะ
เออฟรีร้อยเด็
ไปลูก
เย็นนี่สาม
แอบคูณหนึ่งร้อยเลย
เร็วเร็วกันเร็วเร็วนี้เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็วนี้เร็ว โอ้ยเนี่ย พี่ใจเย็นดิ
เฮ้ยมาเว้ย ยอมไม่ได้
มาเลยเว้ย
ไอ้แม่มึงไปรอเลยไอ้คุณไปรอเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงจะรูปหลังให้มันมึงอ่ะ
โอเค
มึงได้รูปหลังให้มันแน่
เอา เร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว
ถึง ฟาวฟาวเนี่ย
แต่ถีบนะถีบ ถีบ
ฟาวไกลไปไหน
ไม่ฟาว
มีว่าว
ถีบถึงถีบถึง
อย่าพูด สองร้อยเดี๋ยวจำใจเลยอ่ะ
เฮ้ยแกมาโถนได้นี่ด้วย
เล่นเลย
แล้วมาแล้วเว้ย จะตาม
เก็บไว้ขากลับเลยลูก รถเก็บไว้ขากลับด้วย
มาต้นมา
ตีแขนตลอดตีแขน
โดนเก็บไปก่อน ตามเข้าไปเรื่อยๆ ตามเข้าไปค่อยแซงเรื่อยๆ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง รอตามเข้าไปเรื่อยๆ
โอ้โหถือมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องดีมากต้อง ดีมากต้อง
เร็ว ชวนชวนเล่นเลยชวน
เฮ้ย เร็ว
นิดเดียวนิดเดียว
เราไปเลขมันเลขมันเกินมา
จ่ายถุงว่าเขาจะว่าเอาไปขาย
ผมพี่วานหมดแน่เลยว่ะ
แล้วเช็คสถานะสถานะยัง
ได้อยู่ได้อยู่น้ำอยู่น้ำอยู่
รอปีหนึ่ง
ก็ใครต่อ
ผมต่อ
ใครต่อฝั่งนี้เมฆ
ผมมีเฮียนู
ผมแล้วก็เมฆ โอ้ยนอนกินเลย ก็ดีใจใหญ่
เมื่อวานโอ้โหเมื่อวาน
ไม่ได้
ไอ้